วันนี้กำลังจะกลับบ้านนะครับ ก็จะเดินผ่าน เจอพิธีกรรมสุดแปลกเลย เอาปลาร้ามาวางตรงหัวมุมเลี้ยวนะครับหัวมุมหัวหัวมุมเลี้ยวถนน แปลกมากเลยไม่รู้ทำไว้เพื่ออะไร ท่านใดทราบก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เห็นมีวางกันอยู่หลายจุดเลยนะครับ นี่ก็จุดหนึ่ง ทางก็กึ่งกึ่งจะเป็นทางสามแพร่งนะครับ แปลกดี รู้สึกเสียดายปลาร้าทีเดียว โอ้ ครบเลยนะครับ ปลาร้าน้ำปลากะปิ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร ท่านใดทราบก็ ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับผม